ครับมาคว้าดาวเก้าหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel คือลัก ประจำวันที่สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะเมื่อวานนี้ใครที่ติดตามทางช่องAHi Channel นี่ก็รับเต็มนะไม่ว่าจะเป็น อา หนึ่งเก้านะท่านก็รับเต็มๆแล้วก็ไม่ว่าจะไปต่อที่ฮานอยเมื่อวานนี่ก็สี่เจ็ดสายเจาะรับเต็ม <laughs> โอ้สุดยอดเมื่อวานเนี่ยใครติดตามช่องนี้นี่ถือว่าสุดยอดเมื่อวานนี่หนึ่งเก้านี่นะหนึ่งเก้านี่ออมสินด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นสมาชิกออมสินก็ถือว่าสุดยอดเมื่อวานนี้ส่วนอ่าของไทยก็ถือว่าเต็มเต็มหนึ่งเก้านะส่วนท่านใดที่ติดตามทางช่องใหญ่นะโอ้โหหกห้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าอะไรแบบมาครบขบวนความเลยท่านต้องอย่าลืมนะไปติดตามทางช่องใหญ่นะบ้านหมอใหญ่หมอใหญ่ใช่เลยต้องต้องไปติดตามไว้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะส่วนท่านใดที่ติดตามช่องเรารายวันนี่ก็อือหือนี่ก็สุดยอดอยู่แล้วไม่ว่ากันสายเจาะไปฮานอยเมื่อวานนี่โอ้ยหัวเราะไปถึงสเปนเลยสี่เจ็ด <laughs> เต็มเต็มนะแต่ว่าเวลาตอนผมเปลี่ยนนะท่านสังเกตว่าที่จริงมันเป็นหกสี่เจ็ดอยู่แล้วผมไปเปลี่ยนเป็นสามสี่เจ็ดอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ตอนที่เปลี่ยนให้ท่านหน้าจอนะครับอ้าว น่าถือว่าสุดยอดวิชานี่นะเย็นนี้นะเย็นนี้ท่านเข้ากลุ่มที่เรียนนะไม่ว่าจะคุณอะไรที่ผมนัดเมื่อวันก่อนนะนัดมาวันนี้นะครับวันนี้เย็นค่ำนะวันนี้เย็นค่ำเดี๋ยวเราเจอกันนะได้จะเป็นเราสามัคคีด้วยนะต้องกลุ่มเรียนนะใครอยากจะมิกเซอร์ก็บอกไปนะใครอยากจะมิกเซอร์ก็บอกไปวันนี้กลุ่มเรียนกันนะเปิดกลุ่มเรียนโดยเฉพาะเลยวันนี้นะกลุ่มที่เรียนเนี่ยนะโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็ท่านใดอยากจะมิกเซอร์กับเขานะมิกเซอร์นี้ผมขอรับประมาณสัก สักห้าท่านนะนะมิกเซอร์เนี่ยเพื่อที่จะได้ไม่ไปรบกวนกลุ่มเรียนเขามาก <laughs> เกรงใจเกรงใจกลุ่มที่เรียนนะครับอ่านะท่านใดที่อยากจะมิกเซอร์นะวันนี้ก็เอามิกเซอร์นะฮะเมื่อวานนี้รับทรัพย์กันเต็มอยู่แล้วหนึ่งเก้านะก็ถือว่าผมว่าเป็นสุดยอดละวิชาโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุเนี่ยโดยเฉพาะโหราศาสตร์ภาคอ่าแห่งอ่าโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยเนี่ยภาคพยากรณ์ตัวเลขนี่นะถือว่าเป็นที่สุดแห่งความแม่นเลยไม่ว่าจะเป็น ตำแหน่ง อาร์ เอส เนี่ยถือว่าวิ่งทั้งวันนะแล้วก็มาลงที่ เค แอล เอ็น เนี่ยมันใช้กับนานาชาติอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพอท่านมาลง เค แอล เอ็น เมื่อวานก็จับโป๊ะเลยทั้งสี่เจ็ดทั้งสองอะไรเมื่อวานเนี่ยก็คือรับเต็มอ่ะรับเต็มอ่ะเมื่อวานรับเต็มเมื่อวานวันวันอังคารก็ก็ก็สองอ่ะสองก็เจ็ดอ่ะ L L R K L N ใช่ไหมก็มารับตรงนี้เต็มเลยโอ้โหสุดยอดนะจริงๆวิชานี้แม่ใครมีไว้นี่รับทรัพย์อย่างเดียวนะ อ่าทีนี้มันก็มีบางท่านแหละที่ว่าเอ๊ะยังไงอะไรยังไงที่จริงดวงยังไม่เปิดอะไรเรื่องต่างๆนานาเนี่ยอันนี้บางทีต้องเช็คดวงตัวเองนิดหนึ่งนะต้องเช็คดวงตัวเองนิดหนึ่งนะแต่ยังไงก็ตามดวงท่านจะเปิดหรือไม่เปิดอะไรก็ตามถ้าท่านมีความรู้ล่ะใช้วิชาความรู้แบบที่เราเรียนไปนะมันได้แน่นอนอยู่แล้วอย่างเมื่อวานเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรตัวตัวมันคือสองกับเจ็ดอีกตัวหนึ่งคือสี่กับห้าก็จับสองสี่สองห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าแค่นั้นเอง ตัวที่เก่งก็คือมันไปเมิดอยู่ที่เจ็ดก็อาจเจ็ดสี่เจ็ดห้าเท่านั้นมันก็โป๊ะ คือท่านจะดวงดีหรือไม่ดวงดีก็แล้วแต่มีวิชาดีเนี่ยมันถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะโอ้เมื่อวานนี้สุดยอดนะเนี่ยวิชาที่ผมเปิดสอนวันนี้นะสามหลักสูตรแปดชุดวิชาใครอยากจะมิกเซอร์ผมขอรับแค่ห้าท่านนะมิกเซอร์นะเพื่อจะได้ไม่ไปรบกวนคนที่เรียนนะเกรงใจคนที่เรียนนะเกรงใจคนที่เรียนนะครับอ้าวแต่ว่าอยากจะให้ท่านที่ อยากจะร่วมมิกเซอร์ด้วยนะอ่ะก็เรียนเชิญนะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ครับพี่รวยเล่มนี้สองห้าหกเจ็ดก็อย่าลืมนะครับใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านจะได้ครบสามร้อยหกสิบห้าวันแบบที่ผมส่งให้ท่านทุกวันเลยนะอ่าถ้าเล่มนี้ออกไปแล้วนะอ่าปีหน้าเนี่ยจะอ่าก็คือเล่มนี้ออกไปแล้วท่านจะได้สบายไงหมายถึงว่าท่านเปิดดูสามารถเปิดดูไม่ต้องมารอคลิปผมบางทีอาจจะช้าบางวันอาจจะไม่ได้มาบางวันอาจจะมาช้าแบบเนี้ยวันเนี้ยวันนี้มาช้านะวันนี้ถือว่ามาช้ามากๆเลยนะเนี่ยกับบีรวยนานาชาติที่อยู่หลังผมเนี่ยนะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็สั่งไปเลยนะวันนี้ช้าเพราะว่าอะไรครับวันนี้มัน อ่าบังเอิญมีภารกิจช่วงเช้าแล้วผมไม่ได้ทำอ่าข้อมูลไว้ข้อมูลเนี่ยผมทำแล้วผมก็ต้องมาอ่าวิอ่าทำแล้วก็ต้องมาดูก่อนว่าเราทำผิดทำถูกรีบเร่งทำไปโอกาสพลาดมีไหมอะไรเงี้ยเราต้องมาไล่ดูก่อนนะแล้วก็มาขึ้นเซตเพื่อจะมาตั้งเทคนิคให้ท่านออกมาเป็นคลิปได้นี่โอ้ก็ใช้เวลา <laughs> เลยช้านิดหน่อยวันนี้มาโอ้ยจะเกือบบ่ายเลยเดี๋ยวนะก็ไม่เป็นไรนะฮะของเราก็ไว้รอบบ่ายรอบบ่ายนะท่านใดที่รอนิเคอิรอบเช้าก็เอาไปรอบบ่ายแล้วกันนะรอบบ่ายจะทันไหมเนี่ยนะคือช้าหน่อยนะส่วนที่นั้นถ้าเป็นสมาชิกผมก็ส่งให้แต่เช้าแล้วล่ะนะส่งให้ท่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามนั้นนะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคัมภีร์รวยนานาชาตินะมีไว้ได้ร้านแน่นอนรับประกันเลยนะผมว่าสุดยอดแห่งวิชา ด้านพยากรณ์ตัวเลขที่สุดแม่นเลยนะก็สามารถที่จะเรียนรู้กันได้อยู่แล้วอันนี้นะนะวันนี้ขอมิกเซอร์ห้าท่านนะมิกเซอร์ห้าท่านนะรวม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 กับคนที่เรียนนะเอาเยอะก็เกรงใจอ่ะเกรงใจแต่ว่าท่านใดรีบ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 หน่อยนะอยากจะมิกเซอร์ก็รีบรีบหน่อยห้าท่านแค่นั้นเองนะแป๊บเดียวเองนะต้องอย่าลืมนะอ่าแจ้งไปก่อนเลยเนี่ยขณะที่พูดโดยแจ้งไปก่อนปิ๊กบ้างปิ๊กบ้างไปก่อนนะ อ่าแจ้งไปเลยนะครับใครแจ้งก่อนผมจะดูเวลานะ <laughs> เวลาเข้าไลน์จะดูเวลาจะดูเวลาที่ว่าท่านส่งไปตอนเวลาเท่าไหร่ใครก่อนเวลาใครเนี่ยนะอ้าว กลับมาดูวันนี้นะเรื่องโปรแกรมนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วมันมีจุดหนึ่งนะ วันนี้เนี่ย ผมจะให้จุดพิจารณาของออมสินพิเศษนะ พิเศษเลยวันนี้อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็เข้าใจเอ๊ะผมเราก็ไปเต็งเก้าสองใช่ไหมเอ๊ะแต่ทำไมออมสินมันมาเก้าหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าในในในกลุ่มที่เรียนอ่ะเรียนเรียนก่อนนั่นน่ะเรียนเรียนเขาเรียกเรียนภาคพิเศษอ่ะแล้วผมก็ให้จุดข้อสังเกตของออมสินว่าไอ้มันดูตัวนี้อีกทีหนึ่งนะแล้วก็จริงๆมันก็คือเก้าหนึ่งเป๊ะเลยแต่ตัวเต็งเราเก้าสองอยู่แล้วเมื่อวานในออมสินนะแต่ว่าพอเราดูอีกอันหนึ่งเอ้ยเป็นเก้าหนึ่งมันมาตรงจุดนี้แล้วแปดห้ามันก็มาอีกจุดหนึ่งด้วยนะเมื่อวานโอ้สุดยอดจริงแล้วก็สุดยอดจริงไอ้ศูนย์แปดห้าน่ะนะศูนย์แปดห้าน่ะมันเอาอ่าโน่นมาออกแต่ว่ามันมีจุดมีจุดนะวันเนี้ยวันเนี้ยนะวันนี้ท่านจะได้รับจุดออมสินเนี่ยเป็นจุดพิเศษที่อ่ามันมันจะต้องเด้งให้ท่านพิจารณาอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อความเหนียวแน่นของตัวเลขอ่ะนะเป็นจุดอีกสุดยอดนะจุดนี้ก็สุดยอดนะเพิ่งได้ค้นพบเมื่อคืนนี้เองเพราะว่าเราโดนเก้าสองเยอะไง <laughs> พอเราโดนเก้าสองเยอะแต่ว่าโอเคนะเรามาแก้ตัวได้ที่เก้าหนึ่งหกห้าที่รัฐบาลก็โอเคอยู่นะ แต่นี่ว่าตอนออมสินอ่ะเราก็โดนเก้าหนึ่งไปเยอะไงแต่เราพอโดนเก้าหนึ่งเอ้ยเก้าสองไปเยอะไงเราก็เอ้ยเก้าหนึ่งนี่เราก็เป็นตัวกันนะแต่ว่าเก้าสองถ้าไปเก้าหนึ่งมันมาไงไอ้ตัวกันมันมาเราก็เลยเออมันมีจุดมันมีจุดนะทิปเดียวจริงๆเลยเมื่อวานนี่โอ้โหสุดยอดใครเรียนวันนี้นี่ผมว่าได้เปรียบมากๆเลยในเรื่องของออมสินนะอืมก็เอานี่เรื่องโปรแกรมนะเรื่องโปรแกรมก็เป็นอย่างนี้ท่านท่านมีโปรแกรมท่านถึงจะเรียนรู้ได้นะมีโปรแกรมมันจะละเอียดนะคลิกได้คลิกได้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกให้วันนี้นะไม่มีก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องโปรแกรมนะท่านมีอยู่แล้วนี่สบายเนี่ยหนังสือตัวอย่างคัมภีร์รวยก็จะเป็นอย่างนี้นะก็ส่งให้ท่านลักษณะอย่างนี้เลยนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะอ้าวก็ว่ากันไปตามนั้นอ้าวเนี่ยคัมภีร์รวยนานาชาตินะครับว่าตามนี้นะครับอ้าวมากลับมาวันนี้นะวันนี้ เรามาดูวันนี้วันนี้เขาจะมีลาวใช่ไหมล่ะมีลาวแล้วก็มีฮานอยลาวนี่ยันได้ลาวสามัคคีด้วยนะแต่ว่าลาวสามัคคีเดี๋ยวผมอ่าค่อยอ่าว่าอีกท่านหนึ่งนะขอขอเวลานิดหนึ่งท่านใดที่สมัครเรียนข่าวก่อนและยังไม่ได้เข้าไปกลุ่มลาวสามัคคีเดี๋ยวรอเวลาอีกนิดหนึ่งเอาอยู่ในกลุ่มนี้ไปก่อนนะผมอยู่ในส่งให้กลุ่มนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วอ้าวก็ว่ากันวันนี้สามพฤษภาคมสองศูนย์สองสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะก็ลัคนาของอ่าลัคนาของเวลาที่เขาออกที่ลาวนะ ออกที่ลาวนี่ก็อยู่ที่ลัคนาอยู่ที่ย้ายแล้วนะขยับไปราศีพิจิกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยสองทุ่มครึ่งเนี่ยไปอยู่ราศีพิจิกธาตุน้ำราศีพิจิกก็ถอดเงินล้านออกมาสามห้าสองสี่แปดเจ็ดเนี่ยคือถอดออกมาอย่างนี้นะเมื่อวานนี้ก็ถอดออกมาเป๊ะๆเลยนะหกห้าแล้วก็ตัวลัคนาทวารสังสะอยู่ที่ราศีกันก็สี่เจ็ดหกสองหนึ่งห้าใช่ไหมก็เอาตัวอย่างมาเหมือนกันสี่เจ็ดห้าสอง สี่เจ็ดห้าสองก็มันมีห้ากับสองอยู่ตรงนี้ท่านจะเอามาเหมือนกันตรงนี้ไม่ได้ ที เอส ดับเบิลยู มีห้ากับสองเหมือนกันอยู่ใช่ไหมล่ะก็จัดห้ากับสองไว้ก่อนก็ได้เนี่ยห้าศูนย์ห้าหกห้าสี่สองศูนย์สองหกสองสี่จัดอย่างนี้ก่อนก็ได้นะเนี่ยวิธีการมันมีเยอะนะมันมีเยอะพอเราได้ตัวใดตัวหนึ่งมาก็จัดตามนี้ก่อนแต่ว่า โดยหลักแล้วเนี่ยของตัวเนี้ยพอเราถอดรหัสออกมาปุ๊บเราก็จะมาดูตัว เค แอล เอ็น ใช่ไหม เค แอล เอ็น วันนี้คือสามกับแปดใช่ไหมล่ะสามกับแปดท่านดูมันไม่ merge เนี่ยพอมันไม่ merge ปุ๊บแล้วก็จัดเลยสามสี่ สามเจ็ด สามห้า สามสอง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดห้า แปดสองทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านเอาตรงเนี้ย แอล โอ ดี มัน merge อยู่ที่สี่ใช่ไหมล่ะมัน merge อยู่ที่สี่พอมัน merge อยู่ที่สี่ปุ๊บเนี่ยก็ก็เน้นไปที่สี่ก็คือสามสี่แปดสี่ใช่ไหมล่ะครับประมาณนี้นะอันนี้ลักษณะตรงนี้นะแต่ถ้าบังเอิญสี่ไม่มาสี่ไม่มาท่านก็เอาหกเอาศูนย์มายิงข้างหน้าก็เวลาท่านก็คือสามเจ็ด สามห้า สามสองก็แปดเจ็ด แปดห้า แปดสองก็เอาศูนย์ก็หกอ่ะมายิงแค่นั้นเองก็ได้สามตัวแล้วนี่คือวิธีการจะอยู่ในอย่างเงี้ยครับอยู่ในกลุ่มนี้แหละมันไม่ไปไหนนะที่ผมพูดเนี่ยพยายามให้ท่านที่เรียนรู้ไปแล้วเนี่ยจะได้เข้าใจแล้วก็ได้วิธีการเนี่ยได้ได้วิเคราะห์ได้จับดาวได้นะลักประมาณนี้ที่ผมบอกแต่ถ้าเกิดว่าสายรัวก็มีปัญหาสามสี่ สามเจ็ด สามห้า สามสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดสองอ่ะนี่คือสายรัวสายรัวไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าดู R A A R A R วันนี้เริ่มมาแล้ว เอ อาร์ ของเรานี่จะมีหนึ่งห้าแปดใช่ไหมหนึ่งห้าแปดนี่หนึ่งห้าแปดก็แปดมันก็ merge อยู่ที่ แอล โอ ดี ไอ เค แอล เอ็น นะแปดมัน merge อยู่ อ่า เค แอล เอ็น ก็ merge แปด แปดก็ต้องจัด อาร์ เอ็กซ์ ก็คือหกกับเจ็ดก็แปดหกแปดเจ็ดก็จัดตามนี้นะแปดหกแปดเจ็ด หกนี่เป็นลัคนาวันแต่ลัคนาแฝงก็จะสี่นะท่านเรียนรู้มาแล้วท่านรู้นะต่อไปนี้ลัคนาแฝงจะไม่ได้บอกนะเพราะนั้นท่านเรียนไปแล้วเนี่ยท่านต้องรู้เองแต่ว่าผมจะไม่ได้บอกลัคนาแฝงท่านตรงนี้นะลัคนาตัวของวันก็คือหก นะหกทีนี้มันก็ merge อยู่ที่หก อาร์ เอ็กซ์ ก็แปดหกจัดเลยเต็มเต็มเนี่ยครับตัวนี้ merge อยู่ที่ อาร์ เอ คือ merge อยู่ที่แปดก็แปดหกจัดเต็มไง แปดหกจัดเต็มหกเป็น แอล โอ ดี ด้วยแปดหกจัดเต็มท่านเอาอะไรมาใส่เอาสี่เอาเจ็ดเอาห้าเอาสองมายิงข้างหน้าก็โอเคจบเลยดูสูตรอีกเล็กน้อยลาวนะผมว่านี่ก็จัดไปเลยเนี่ยแปดหกเต็มเลยนะก็ถ้าตามนี้ถ้าเอาตามนี้นะก็แปดหกแปดเจ็ดใช่ไหมล่ะแปดหกแปดเจ็ด สามหกสามเจ็ดก็จัดไปตามนี้ก่อนนะแต่ว่าหกนี่มันเหมือนระหว่างลัคนาวันกับ อาร์ เอส นะก็คือไปเน้นแปดหกกับสามหกเน้นเลยใช่ไหมตัวตัวนี้ก็คือแปดหกเนี่ยจัดเลยเพราะว่าอ่าแปดมันเป็น เอ อาร์ ด้วยไงถูกไหมล่ะจุด <laughs> จัดไม่ใช่จุด <laughs> จัดอีกแล้วอาจารย์ผู้ว่าที่สายจอก็ยิ้มอยู่แล้วว่าไม่มีปัญหาครับดอกอะดอยดาววันนี้ก็สายจอก็แปดหกอะครับมันก็อยู่ตรงนี้มันไม่ได้ไปไหนนะผมว่ามันก็จะแปดหกก็แปดอยู่นี่ ที เอส แต่มันอยู่ก็มีแปดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็จัดเลยตามนี้เลยครับผมก็วางไว้จัดให้ท่านตามนี้นะแปดหกแปดเจ็ดสามหกเนี่ยก็ประมาณนี้นะอ้าวแล้วก็แคปไปวิเคราะห์ดูนะอ้าวนี่สายวิเคราะห์สายหวาน สายหวานสายวิเคราะห์จะตัวนี้สายสายหวานเนี่ยตัวเล็กนิดหนึ่งนะของเราเนี่ยมันจะตัวเล็กนิดหนึ่งครับสายหวานเนี่ยอ้าวอันนี้ไปสูตรแล้วนะเดี๋ยวก่อนครับกลับมาที่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปสูตรสูตรนี้ก็สุดยอดนะคราวที่แล้วก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยสูตรเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็คือท่านก็แคปไปนะลัคนาออกดูว่าช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนท่านก็ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะสายหว่างก็ตรงนี้นะตัวมันเล็กนิดหน่อยแคปขยายดูเอานะแคปขยายดูเอาครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ก็ผมก็ใส่มาให้ท่านดูเฉยๆว่าการวิเคราะห์นะลัคนา มีลัคนาราศีจากลัคนาทวารสางสะแล้วก็มีตัวที่มันเหมือนกันแล้วก็มีอ่า วี อาร์ แอล ใช่ไหม วี อาร์ แอล มันก็มาจากอ่าตัวที่เหมือนกันตรงนี้กับอ่ อ่ากับอะไรอ่ะ เค แอล เอ็น ใช่ไหม เค แอล เอ็น วันนี้ไม่เหมิดนะไม่เหมิดก็ไม่มีอะไรก็จับวางใส่ตัวไปเลยนะอันนี้คือว่าลักษณะตรงนี้นะอ่าส่วน เอ็ม ทู ดี ไอ เก้า ก็อยู่ตามนี้เลยเมื่อวานนี้ใครที่ดู ไอ เอ็ม ทู ดี ก็ศูนย์หนึ่งเก้าเต็มๆเลยนะใครที่ไปจับช่องนั้นนี่โอ้โหรับทรัพย์เต็มเลยเมื่อวานนี่อ้าวอันนี้ก็คือลาวนะท่านก็จัดไปลาวสูตรเนี้ย นะดูสูตรลาวนิดหนึ่งครับก็เนี่ยมีเก้ามีเจ็ดอ่ามีเก้ามีแปดมีเจ็ดมีหกชัดเจนมาแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยมีแปดมีหกด้วยก็มันก็ มันก็ระหว่างสูตรกับดาวอะฮะ มันก็อยู่ที่แปดอ่ะแปดหกอะครับ <coughs> มันอยู่ที่แปด แปดจริงๆก็แปดหกนะมันอยู่ที่แปดด้วยแปดหกแล้วจะแปดมามันก็แปดอะไรอ่ะแปดแปดศูนย์แปดสามแปดหกแปดเก้าอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเอาตามสูตรไปยิงก็ตามสูตรยิงก็จะตามที่ผมจัดนะคือแปดหกตัวนั้นก็เต็มเต็มอยู่แล้วถูกไหมล่ะแปดหกเต็มเต็มอยู่แล้วนะก็จัดไปตามนั้นเลยครับเนี่ยเอานี่มาใส่ศูนย์สองสามสี่เนี่ยก็เอามายิงข้างหน้าไปแค่นั้นเองก็สูตรนะอันนี้สูตรนะอ่าคุณโอนี่โอ้โหเมื่อวานรับเต็มนะเมื่อวานนี่สูตรแตกโป้งเลยนะศูนย์หนึ่งเก้าแตกเต็มเลยโอ้คุณโอรับเมื่อวานเนี่ยเกือบครึ่งครึ่งครึ่งของแสนนะ <laughs> รับไปสองหมื่นเจ็ดโอ้โหแต่ตัวอื่นจิ๊บจ้อยก็ไปอีกคุณโอนะวานเนี่ยสุดยอดนะสุดยอดเนี่ยคนที่เก่งเรื่องสูตรเก่งเรื่องดาวเนี่ยได้แน่นอนนะของเรานี่โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะกลับมาดูฮานอยฮอยอันสปาดานังต่อนะครับ ฮานอยฮอยอันสปาดานังจริงๆท่านไปฮานอยฮอยอันสปาดานังถ้าประสบความสำเร็จที่ฮานอยฮอยอันสปาดานังก็ให้พักผ่อนนอนสบายดูอากาศดูอากาศนะก็ก็ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> ก็อาจจะมีหนาวหนาวอยู่บ้างถ้าเมืองซาปานี่หน้าร้อนเขาก็จะเหมือนหน้าหนาวนะน้ำค้างเยอะแต่ถ้าหน้าหนาวหนาวหนาวจัดเลยนะซาปาเนี่ยนะเอ้าก็ไปฮานอยฮอยอันสปาดานังนะ <laughs> ถ้า ถ้าประสบความสำเร็จที่นู่นก็พักผ่อนที่ฮานอยฮอยอันสปาดานังเลยไม่ต้องมาลื่นถลายที่ลาวต่อ <laughs> แล้วก็ไปรอต่อมารอบดึกเดี๋ยวก็ได้ลาวสามัคคีนะเอ้า นะฮานอยฮอยอันสปาดานังอย่าลืมนะครับรวยแบบสับรับโชคใหญ่อยากรวยต้องไม่พลาดโหราศาสตร์ความร่ำรวยเป็นนักเอกของวิชาโหราศาสตร์ด้านพยากรณ์ตัวเลขที่สุดแม่นไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนจะมาเปิดเผยในคัมภีร์รวยปีสองห้าหกเจ็ดให้ท่านได้รับทราบท่านจองตอนนี้ pre-order นะครับก็ถือว่าได้สิทธิพิเศษให้กับท่านเลยนะครับศูนย์หกสี่ สองแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์อ่ากลับมาดูวันนี้ฮานอยฮอยอันสปาดานังของเราเนี่ยสามพฤษภาลัคนาอยู่ราศีตุลนะ ขยับมาหน่อยครับลัคนาอยู่ราศีตุลยังไม่ไปพิจิกนะไม่เหมือนลาวนะอยู่ตุลนะครับตุลก็ถอดรหัสออกมานะราศีตุลก็ถอดรหัสออกมาก็หกแปดสี่หนึ่งอ่าเจ็ดห้านี่ถอดรหัสออกมานะหกแปดสี่หนึ่งเจ็ดห้าราศีตุลแล้วก็ลัคนาทวารสังสะไปอยู่ที่ราศี อ่าธนูใช่ไหมธนูก็ห้าสามหนึ่งหกเจ็ดนะห้าสามหนึ่งหกเจ็ดก็เหมิดกันอยู่ที่หกเจ็ดห้าหนึ่งนะหกเจ็ดห้าหนึ่งถ้าไปดูสามแปดเจ็ดไม่เหมิดอะไรเลยก็จัดไปสามหกสามเจ็ดสามห้าสามหนึ่งแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าแปดหนึ่งนี่สายรัว เออโดยถ้าถ้ายึดเอาตามนี้มุม เอ อาร์ มันมีตัวเดียวคือสี่นะมุม เอ อาร์ ที่มีตัวเดียวคือสี่ท่านจับพวกนี้ท่านเอาสี่มายิงข้างหน้าเลยก็ได้นะสี่ยิงหน้าเพราะมุม เอ อาร์ นี่โอ้โหสำคัญนะ เอ อาร์ นี่หลายวันแล้วเขาไม่มีนะวันนี้มีสี่ตัวเดียวสี่ขยับด้วยนะวันนี้สี่ขยับด้วยวิชาวิชาดาวขยับพุทธถ้าเรียนไปแล้วท่านรู้ทันทีเลยวันนี้สี่กับห้านี่ขยับมีโอกาสมาสูงนะสี่กับห้าเนี่ยเพราะฉะนั้นสี่ก็ขยับมาเป็น แอล โอ ดี ด้วยไงเพราะฉะนั้นก็จัดสี่ไว้ข้างหน้าเลยเนี่ยนะท่านจัดตรงเนี้ยคือ คือท่านดูตรงนี้มันไม่เหมือนไงแต่ถ้าสายรัวท่านก็รัวไปตามที่ผมพูดไปก่อนใช่ไหมแต่ถ้าสายเจาะท่านก็ดูที่ เค เอ็น มันสั่งก็แปดใช่ไหมล่ะแล้วมันเหมือนอยู่ที่แปดตรงนี้ แอล โอ ดี เหมือนอยู่ที่แปดใช่ไหมหรือถ้าไม่สนใจตรงนี้ท่านก็มาดูตรงนี้แปดหกแปดเจ็ดท่านก็จัดไปตามนี้ก่อนก็ได้แปดหกแปดเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดท่านอะไรมาใส่ครับท่านก็เอาสี่มันยิงก็ได้แต่ถึงเราจะเอาตัวเหมิดสี่เพื่อว่า เอ อาร์ มันมุม เอ อาร์ เนี่ยผมว่ามันมีส่วนมาสูงนะเพราะนั้นมีส่วนมาสูงถ้าถ้าเล่นแปดหกท่านก็สี่แปดหก สี่แปดเจ็ดเนี่ยเพราะว่าถือว่าให้มันมาซ้ำกันได้นะมันสามารถมาได้สองตัวนะเลข แอล โอ ดี นะมันมาสามารถได้สองตัวเพราะว่าที่สำคัญที่สุดคือสี่มันมาเป็น เอ อาร์ ของวันนี้ตัวเดียวด้วยไงโดดๆมันจะมาไหมล่ะเนี่ยเพราะว่ามันก็มีส่วนนะมุม เอ อาร์ ถือว่าเป็นมุมมาของอ่านานาชาติอยู่แล้วถูกไหมล่ะก็สี่แปดหก สี่สามหกเนี่ยสี่แปดเจ็ด สี่สามเจ็ดเห็นไหมก็จัดอยู่แค่ตรงนี้เองนะแต่ถ้าแต่งก็จัดแปดหกเหมือนเดิมนะมือมือก็ลาวนั่นแหละถ้าไม่มาฮานอยก่อนก็ต้องไปลาวแน่นอนแปดหกในชัดเจนนะตรงนี้นะแปดเจ็ดชัดเจนนะแต่นี่ไอ้แปดหกชัดเจนนะเพราะหกมันเป็นลัคนาวันด้วยใช่ไหมล่ะและเจ็ดตัวนี้มันไปก็แล้วแปดเจ็ดกันไว้หน่อยถ้าเกิดว่าลัคนาวันตัวนี้มันไม่ค่อยเพี้ยนเพี้ยนกันมาแปดเจ็ดก็สี่แปดเจ็ด นะสี่แปดเจ็ดนะสามหกสามเจ็ดก็สี่สามหกสี่สามเจ็ดเนี่ยก็จัดประมาณนี้แต่ตัวนี้จัดตัวนี้ก็แปดหกเหมือนเดิมนะก็แปดหกเหมือนเดิมครับตรงนี้แปดหกเหมือนเดิมแต่ว่าบังเอิญว่าถ้าสี่ตัวนี้มันมานะเขาก็สี่แปดหกเต็มเต็มเหมือนกันนะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าสี่ตัวเนี่ยมันลัคนาแฝงอ่ะคือตัวสี่ครับมันไม่มาก็ก็สี่แปดเจ็ดเต็มเต็มเหมือนกันนะตรงนี้นะ นี่คือคือสายเจาะนะส่วนสายหวานท่านไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเอาสายเจาะตามนี้นะเพราะว่าบังเอิญว่าแปดตัวนี้มันไปเหมือนที่ แอล โอ ดี คือแปดเนี่ยแต่ว่ามันมันแปดมันจริงแต่ว่าตัวตัว เอ อาร์ คือผมก็ ตัว เอ อาร์ คือสี่ไงเพราะสี่ตัว เอ อาร์ มันเป็นตัวที่มานะมันเพิ่งขยับมาเป็นเป็นดาวขยับด้วยนะสี่เนี่ยเป็นดาวขยับด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าสี่มาปุ๊บเนี่ยมันจะอะไรก็สี่แปดหก สี่แปดเจ็ดอยู่ตรงนี้อย่างเดียวนะสี่แปดเจ็ดถ้าตัวนี้มันหายตัวนี้มันหายก็คือเอาตัวรองมาคือเจ็ดก็สี่แปดเจ็ดอันนี้คือเข้าเต็มเต็มนะถ้าสี่แปดเจ็ดยังเข้าเต็มเต็มสามสี่เจ็ดสี่แปดเจ็ดเงี้ยเขาเรียกเข้าเต็มเต็มถ้าสี่แปดเจ็ดที่เขาเต็มเป่า <laughs> เต็มเป่า <laughs> นะเอาขอให้มาเต็มเป่า <laughs> เต็มเป่าหรือเต็มเป้าเต็มเป่า <laughs> เอาเต็มเป๋าแล้วกันนะเออเอามาเต็มเป๋าแล้วกันเออ เต็มเป่าเต็มเป้าอะไรไม่เต็มเป๋าแล้วกันนะเออเอาเต็มเป๋าแล้วแล้วเอาศัพท์ใหม่นะเต็มเป๋านะครับเอ้านี่ครับคือลักษณะตรงนี้นะสายเจาะนี่สบายใจได้ครับเอ้ากลับมาดูสายหวานหน่อยสายหวานก็หวานตามนี้เลยครับเนี่ยนะก็ไม่มีปัญหาอะไรสายหวานเนี่ยยิ้มได้ทุกวันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับอ้าวอันนี้ก็เหมือนกันนะก็แค่ไปดูนะวิเคราะห์ดูนะวิเคราะห์ดูครับอ่ะอย่าลืม นะคัมภีร์รวยนานาชาติเดี๋ยวผมขยายให้ท่านดูใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งท่านจะได้แคปได้อ้าวนะครับแคปไปอันนี้ของฮานอยฮอนสปาดานังนะแคปไปนะส่วนสายหวานก็เอาตัวเล็กมาขยายเอาเองนะแคปไว้ขยายเอาเองเพราะว่าผมบังไว้เล็กน้อยนะอันนี้ของฮานอยออนสปาดานังนะก็จัดไปตามนั้นเลยนะครับนะอ่ะก็ไม่ว่ากันอันนี้ลาวสูตรดูสูตรลาวก่อนนะสูตรลาวนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะเก้าแปดเจ็ดหกนี่มันต้องมาต้องมีนะเลขต้องมีครับถ้าลาวนี่ถือว่าต้องมีเลยเน้นแปดนะครับอ่ะอันนี้ก็คือใบวิเคราะห์ลาวนะใบวิเคราะห์ลาวท่านก็ต้องวิเคราะห์ดูนะครับตามนั้นนะครับแล้วก็อ่ะอันนี้ก็จะเป็นใบที่ผมว่าใบเจาะที่ผมเจาะให้ท่านไปแล้วเมื่อกี้แคปไว้แล้วก็เอาไปไว้ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับคัมภีร์รวยนะปีสองห้าหกเจ็ดนะรวยแบบสับรับโชคใหญ่อยากรวยต้องไม่พลาดโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยเพชรน้ำเอกของวิชาโหราศาสตร์ที่พยากรณ์ตัวเลขที่สุดแห่งความแม่นไม่เคยเปิดที่ใดมาก่อนจะมาเปิดที่นี่คัมภีร์รวยปีสองห้าหกเจ็ดสั่งเลยศูนย์หกสี่ สองแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับตามนั้นอ้าวขอให้ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยยิ้มรับทรัพย์นับเงินล้านกันทุกคนสวัสดีทุกคน